เตรียมเอาอีแดงขึ้นนะครับ แดงเดือดนักสู้ขึ้นนะครับไปครับผมไปเบิ่งกันนะครับว่าจะขึ้นบ่นะครับ ไปแล้วครับผม บินแล้วครับ ครับผมเอาอีแดงขึ้นแล้วนะครับในลมแห้งนะครับเหมือนไหลผู้สูงนะครับ ลมสีแห้งมาหนานะครับเดี๋ยวซ้ำหนึ่งสักก่อนนะครับ นี่ครับไปเอาอี จุฬาหน่อยให้เอาขึ้นก่อนนะครับ ตั้งเขาดอกเอียงนะครับมันเลยออกมา เป๊ะๆจังหน่อยนะครับขาบังลมครับผม โอเคครับผมไปเอาจุฬาหน่อยค่อยหน้าขึ้นก่อนครับ มาทานต่อเลยพี่น้อง ครับผมบ้านนี้เอาน้องจุฬาหน่อยค่อยนั่งนะครับ เตรียมตนเตรียมโตนะครับอย่าไปปล่อยนะครับ ครับผมไปปล่อยวาวกันครับผม ปล่อยวาวข้ามปีนะครับเมื่อนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ไปครับผมปล่อยวาวกันครับผม สวัสดีนะครับสวัสดีปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่นะครับ สวัสดีบัสุขูทุกคนนะครับ พามาปล่อยวาวคือเก่าครับผม สายเป็นกำลังไล่เสียครับผมบรรยากาศน้ำแดงๆนะครับ ฟาร์มพอสงวนนะครับเหมือน ขออนุญาตใส่สถานที่นะครับ ปล่อยวาวนะครับ ครับผม อากาศแรงนะครับเวลาก็หาโมงหกโมงแล้วนะครับ ไปครับมาปล่อยวาวกันครับผมสายกำลังไล่เสียงนะครับ ครับผม ไปครับผมเบิ่งกันครับผม แดงบินอยู่ถึงพุ่นนะครับ ไปครับผมเบิ่งกันครับว่าจะขึ้นโบนะครับ บินครับบิน เอาขึ้นครับพี่น้อง ลมเบาแห้งนะครับลมถึงนะครับเบานะครับเหมือน โอเคครับผม เตรียมมาครับผมเดี๋ยวตั้งกล้องครับผมแป๊บนึง แป๊บนึงกันครับผม ไปผมเบิ่งกันโค้ง ไป ไปผม อินครับเบน นะครับ เดินสาวเดียวขึ้นนะครับมวยหยานะครับ จุฬาหน่อยค่อยนั่งครับผม ไอแดงครับ แดงของจับหวังนะครับ จุฬาหน่อยก็ขึ้นได้ทีแล้วนะครับ ไปครับไปได้เสียงน้ำกันนะครับ ไอ้สายกระถาอยู่นะครับ ไล่เสียถ่ายอยู่นะครับไปครับผมบรรยากาศยามแรงๆนะครับเขากับมาปล่อยวาวนะครับเอาไล่เสียขึ้นแล้วนะครับ ไล่เสียเขาก็มาหมัดไว้นะครับ แรงเขานะครับกับน้องจุฬาหน่อยเขานะครับ เหรียญลมดีนะครับ โอเคครับผม ไปครับผมไปจะได้ไอ้สายมันจะได้เมื่อนี้
มาตานคือเตา
งานไอ้สายมันมาทานกับเต่าครับผม คลิปนี้ก็ไม่ยังไรนะครับ
แจ้งสอดแจ้ง
ป่ามาปล่อยวาวครับ ขามปีนะครับปล่อยว่าวขามปีวะเขา <laughs> เขาเรียกฉลองกันขามปีนะครับ เขาปล่อยวาวขามปีครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ไม่ยังไรนะครับพามาปล่อยวาวคือเขาแล้วครับ ปล่อยวาวอย่างเดียวครับผมไปจิตยังกระยานะครับปล่อยครับปล่อย มาทานคือเตาเลยพี่น้อง โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากสำนี้นะครับ มักกะไหลถือใจกระเชียร์เลยครับ พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ มาทานคือเตา